สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ Face Time นาทีเผชิญหน้า คุณผู้ชม ยังอยู่กับประเด็นธรรมกายรายวันนะครับ แต่วันนี้น่าจะมีข่าวที่ค่อนข้างดีนะครับ เอาเป็นว่าผมคิดว่ามันเป็นข่าวที่ดีก็แล้วกันนะครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI บอกว่า จะหาทางลงให้กับสถานการณ์ ยอมลดเงื่อนไข ยอมที่จะส่งหมอเข้าไปตรวจอาการของพระธัมมชโยถึงในวัดพระธรรมกาย และถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็พร้อมที่จะ เดินทางเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหากับพระธัมมชโยถึงภายในวัดพระธรรมกาย ดูคล้ายกับเป็นข่าวดี ดูคล้ายกับสถานการณ์มีทางลงนะครับ แต่ ย้อนกลับไปเมื่อวาน คุณองอาจ ธรรมนิทรา ตัวแทนคณะศิษย์วัดพระธรรมกายตั้งโต๊ะแถลง ในเบื้องแรก ฟังกันเร็วๆ คล้ายกับไม่รับเงื่อนไข ทำไม และจะหาทางลงให้กับสถานการณ์ได้อย่างไร พบกับคุณองอาจ ธรรมนิทาครับ สวัสดีครับคุณองอาจครับ
สวัสดีครับคุณดนัยครับ
เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลง ไม่รับความปรารถนาดีของ DSI เลยครับ เขาลดเงื่อนไขให้แล้วไม่ใช่เหรอครับ
การแถลงทุกครั้งผมแถลงในนามคณะศิษยานุศิษย์นะครับไม่ใช่เป็นความคิดเห็นเพียงแค่บุคคลเดียวต้องขอนำเรียนอย่างนี้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดทาง DSI ทำอย่างนี้มาก่อนหน้านี้
ครับ
เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
มันต่างกันตรงไหนเมื่อวานกับวันนี้ หรือแม้กระทั่งพรุ่งนี้ ก็ในเมื่อ DSI เขายอมจะส่งหมอจากโรงพยาบาลตำรวจ เข้ามาในวัดเพื่อตรวจอาการของท่านนั่นนะครับ ไม่ดีเลยครับ จะวันไหนมันก็เป็นทางลงของสถานการณ์
จริงๆต่างกันแน่นอนครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปสิ่งที่ต้องคิดใหม่หรือว่าต้องมีสติในการที่จะพิจารณาแต่ละเรื่องก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย
ครับ ครับ ครับ
ในยุคที่มีการขอเรียกร้องให้ท่านได้นำแพทย์คนกลางเข้ามาตรวจอาการพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าท่านอาพาธจริงหรือไม่
ครับ ครับ
ตอนนั้นเป็นเหตุการณ์สำคัญทีเดียวนะครับ
ครับ
จริงๆไล่เรียงแล้วคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอาพาธ
ครับ
มีคณะแพทย์มาตรวจอาการอาพาธของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครับ
จากนั้นปุ๊บท่านก็ส่งใบรับรองแพทย์
ครับ
นะครับไปตามกระบวนการ
ครับ
โดยสรุปก็คือแนะนำให้ท่าน พักรักษาอาการ
ครับ
ไม่สามารถจะเดินทางออกนอกวัดได้นี่คือประเด็นแรกในคราวนั้นก่อน
ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยก็มีการดำเนินการของเจ้าพนักงานสอบสวนคดี
ครับ
จนกระทั่งมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายเรื่องตั้งแต่ครั้งแรก
อือหือ
ตอนแรกก็บอกว่าสามารถเลื่อนไปได้ อันนี้ในคราวก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
แล้วพอในวันเดียวกันก็มีการให้ข้อกำหนดใหม่
ครับ
ก็คือไม่ให้เลื่อนละ แล้วก็ไปพิจารณา
ครับ
ขอศาลอนุมัติออกหมายจับอันนี้นะครับ
ครับ
พอมาครั้งนี้ก็ในทำนองเดียวกัน ท่านให้สัมภาษณ์มาตลอดเลย
ครับ
ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่ออาพาธแต่สามารถเดินทางไป
ครับ
DSI ได้
ครับ
และท่านก็ยืนยันอย่างนี้ขนาดคณะแพทย์ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องไปขอชี้แจง
ครับ
ท่านก็ไม่ได้เรียกเข้าไปสู่กระบวนการในการ
ครับ ครับ
ชี้แจงหรือให้ข้อมูลใดๆ
ครับ
และท่านก็ยืนยันว่าจะขอศาลอนุมัติออกหมายจับและท่านก็ดำเนินการตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องของศาลผมยกไว้นะครับ
ครับ
จะได้ไม่หมิ่นท่าน
ครับ
แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยณวันนี้ กลับกลายเป็นว่าพอคณะแพทย์นะครับ ซึ่งไปหาแพทยสภา จริงๆที่ไปหาก็เพราะต้องการพิสูจน์ตัวเอง
คณะแพทย์ที่ไปหาแพทยสภาหมายถึงคณะแพทย์ไหนครับ
คือผู้ตรวจรักษาอาการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
อ่ะหมอของวัดอ่ะ
นั่นแหละครับ
หมอประจำตัวของ
หมอของหลวงพ่อท่านนะครับ
หลวงพ่อนะครับ
ไปหาแพทยสภาเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เพราะ DSI ไม่เชื่อถือในใบรับรองแพทย์ที่คณะแพทย์เป็นผู้ออกไป
ครับ ครับ
เพื่อไปขอความเป็นธรรมหรือไปพิสูจน์ว่าหลวงพ่อท่านอาพาธจริง
ครับ
พอหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับกลับกลายเป็นว่าทาง DSI ก็เมื่อสักครู่คุณดนัยใช้คำว่าผ่อนปลน แต่จริงๆผมมองว่าเป็นการกลับมากลับไปหรือไม่
ครับ ลดเงื่อนไข ครับ
แต่เดิมก็ยืนอย่างหนึ่งแล้วก็ยืนด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน
ครับ ครับ
สามารถเดินทางไป DSI ได้ ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ แต่วันนี้กลับมาเป็นวิถีทางอย่างนี้ และถามว่าในนามของคณะศิษยานุศิษย์
ครับ ครับ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ผู้ที่ขอวิงวอนท่าน ขอให้ชะลอ
ครับ
ขอให้
ครับ
รอแพทยสภา ขอให้อย่างนั้นอย่างนี้ด้วยความรู้สึกบริสุทธิ์ใจเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีการกลับมากลับไปอย่างนี้
ครับ
แล้วจะทำให้มั่นใจได้อย่างไรครับ
ครับ ครับตกลงเป็นเรื่องของความหวาดระแวง
ไม่ใช่หวาดระแวงหรอกครับ มันเป็นสิ่งที่เคยถูกกระทำขึ้นมา
ครับ
อย่างปี 2542 เนี่ยผมยังจำได้ 17 ปีที่แล้ว แต่ภาพมันยังตรึงติดอยู่ในใจ
ครับ ครับ
มันสะเทือนใจทุกครั้งที่คิด อย่าหาว่าระแวงหรือว่าวิตกจริตนะครับ แต่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มันเคยเจอ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเคยถูก
ครับ
กรณีคล้ายๆกันนี้ ท่านอาพาธตอนนั้นอายุท่านยังไม่ถึง 72 ไม่ป่วยขนาดนี้นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าก็มีแพทย์ มาตรวจ สุดท้ายบอกว่าท่านไปได้ ท่านก็ออกไป พอออกไปเสร็จแอดมิดเข้าโรงพยาบาล อาเจียนเป็นเลือด
ครับ
เทศสอนไม่ได้เกือบ7 เดือน
ครับ
แพทย์คณะยุคนั้นถูกตรวจสอบใบรับรองแพทย์มันคล้ายๆกันอย่างนี้เลยนะครับผมถึงนึกย้อนเหตุการณ์แล้วมันคล้ายๆกัน
เดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
สมัยเข้าใจว่าสมัย 2542 ที่หลวงพ่อถูกตั้งข้อกล่าวหากรณียักยอกเงินวัด
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ไอ้เรื่องที่ดินเนี่ยนะครับ
นั่นแหละครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันอย่างนี้ครับ
ครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งหมอเข้าไปตรวจ ในวัด แล้วก็ลงความเห็นว่าไหว แล้วก็ใช้กฎหมายบังคับให้ต้องเดินทางออกนอกวัด แล้วในเวลาต่อมาก็เกิดอาพาธหนักจนกระทั่งทำอะไรไม่ได้ถึง7 เดือน
แต่ว่าประเด็นนี้ยังเป็นประเด็นของอาจจะเป็นวินิจฉัยของคณะแพทย์แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องมาถึงใบรับรองแพทย์เหมือนกันเลยครับ
ทีนี้ สมัยนั้นเจ้าหน้าที่ไม่ยอมรับฟังใบรับรองแพทย์ที่ตรวจรักษา
ครับ
หลวงพ่อถูกไหมฮะ
ครับ
ขอส่งหมอจากโรงพยาบาลตำรวจนี่แหละเข้าไปตรวจ
ครับ
และหมอจากโรงพยาบาลตำรวจก็บอกว่าไหว บังคับด้วยกฎหมายจากนั้นก็เกิดอาพาธหนัก ย้อนกลับมาเหตุการณ์ปัจจุบัน
ฮะยังไม่จบครับสำคัญมันพอยอยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ อือหือ
ใบรับรองแพทย์นั้นนะครับถูกตรวจสอบจนกระทั่งแพทยสภาเพิกถอน
ครับ อือหือ
ใบประกอบวิชาชีพของแพทย์ทั้งสอง
ครับ
แพทย์ทั้งสองก็ขอความเป็นธรรม จนกระทั่งท้ายที่สุดศาลปกครองท่านมีคำพิพากษาว่าแพทย์ทั้งสองไม่ผิด
ครับ
สรุปคือใบรับรองแพทย์ถูกต้อง
ครับ ครับ
หลวงพ่ออาพาธหนัก
ครับใครรับผิดชอบใครรับผิดชอบโอเค
เหตุการณ์นั้นใครรับผิดชอบ
ผมขีดเส้นใต้ที่ชื่อหมอจากโรงพยาบาลตำรวจผมขีดเส้นใต้ที่ชื่อแพทยสภามีนัยยะอย่างสำคัญเป็นตัวละครสำคัญในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับตัดกลับมาเหตุการณ์ปัจจุบัน
ครับ
2559 นะครับกำลังระแวงว่า มันจะย้อนยุคกลับไปเกิดเหตุการณ์ทำนองเดียวกัน DSI ส่งหมอจากโรงพยาบาลตำรวจเข้าวัดไปตรวจแล้วลงความเห็นว่าไหว
จริงๆแล้ว
เหตุการณ์จะย้อนรอยอย่างนั้นเลยครับ
จริงๆมันสองส่วนครับ
เหตุการณ์จะย้อนรอยแพทยสภาจะมีความเห็นว่าใบรับรองแพทย์ของหมอประจำตัวหมอประจำวัดนั้น มีปัญหา
แยกสองส่วนนะครับ
จะเกรงว่าจะย้อนรอยจะย้อนยุคเกิดเหตุการณ์ทำนองเดียวกันเหรอฮะ
จริงๆแล้วอย่าใช้คำว่ากลัวหรือระแวงเลยนะครับผมอยากจะบอกว่าประสบการณ์ที่มีเนี่ยเรามาเป็นบทเรียนในปัจจุบันดีกว่าเหมือนที่คุณดนัยพูดคราวก่อนว่าบทเรียนเนี่ยมันต้องมาพิสูจน์มันต้องมาประเมินกับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้แยกสองส่วนก่อนนะครับ
ครับ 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 ครับ
DSI กับแพทยสภาตอนนี้ผมยังไม่ได้พูดเรื่องกรณีแพทยสภาใดๆทั้งสิ้น
ครับ โอเควางไว้ก่อน
เอา DSI ก่อน
DSI กับหมอจากโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ไม่ไว้ใจทั้งคู่
อย่าใช้คำว่าไม่ไว้ใจทั้งคู่หรือใครอย่างไรแต่รู้สึกกังวลใจและรู้สึกสงสัยกับกระบวนการที่มีการเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป
ฮะ กังวลอ่ะเอา แหม แหม
แล้วมันจะย้อนกลับไปเป็นสมัยอดีตหรือไม่อันนี้จบไป
ฮะ ฮะ
DSI นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ในส่วนของแพทยสภาเนี่ยครับผม
เดี๋ยวตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ครับ
สับแสงของศิษย์วัดนี่ผมตามไม่ค่อยทัน
ครับ
กังวลใจ กับไม่สบายใจกับ กังวลใจกับระแวงนี่มันความหมายเดียวกันไหมเนี่ย
จริงๆแล้วถ้า
หรือไม่ไว้ใจเนี่ย
พูดถึงความรู้สึกแล้วก็เป็นการตั้ง
ความหมายเดียวกันไหม
question mark มันก็สามารถที่จะเป็นนัยยะต่างๆได้
เกรงว่าละครเรื่องเดิมจะย้อนกลับมาเกิด
จริงๆมันมี
ละครเมื่อปี 42 จะกลับมาเกิดปี 59
กระบวนการหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นเช่นยกตัวอย่างอีกประเด็นนะฮะสำคัญตรงนี้
โอเค ครับ
คุณมโนเลาหวณิช ใครก็รู้ว่าบุคคลท่านนี้เป็นผู้มีความคิดฝั่งตรงกันข้ามกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและวัดพระธรรมกายชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
ออกจากวัดไปด้วยอคติไปด้วยความรู้สึกไม่ดีปรากฏว่า
โอเคครับ ครับ ครับ
ท่านก็ได้รับเกียรติเชิญโดย DSI ไปร่วมประชุม มีการให้สัมภาษณ์ที่ DSI นำเอาบุคคลที่มีความเห็นต่างเข้าไปสู่กระบวนการ ให้ข้อมูลกับทาง
โอเค
DSI อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
ประเด็นนี้ขอ
จริงๆมันมีหลายประเด็นครับ
เดี๋ยว
คุณดนัยครับ
ประเด็นนี้แฟร์ๆกับ DSI สักนิดก็ดีอธิบดี
ครับ
DSI เขาก็ตั้งโต๊ะแถลงเขาบอกว่าหมอมโน ก็เป็นอีกหนึ่ง ในหลายๆคนนะ ที่ติดต่อเข้าไปที่ DSI ขอเข้าให้ข้อมูลซึ่ง DSI เขาบอกว่าเขาก็เปิดห้องรับข้อมูลจากทุกคนที่ประสงค์จะเดินเข้าไปให้ข้อมูลไม่ได้เป็นคณะพนักงานสอบสวนไม่ใช่ที่ปรึกษาไม่ใช่อะไรใดๆทั้งสิ้นก็เป็นแค่อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งความเห็นประกอบการพิจารณาเท่านั้นเอง
แล้วมันจะผิดไหมครับว่าความรู้สึกของผู้ที่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร คิดเยอะไปหรือเปล่า
กำลัง ไม่ใช่คิดเยอะหรอกครับเพราะการกระทำเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า
อ่าฮะ
แล้วความเป็นกลางจะอยู่ตรงไหน
โอเค โอเค
เราจะวางใจได้อย่างไร
โอเค
ดังนั้นสิ่งนี้ครับมันเป็นหลายๆเหตุการณ์ครับแม้กระทั่งการอย่างที่บอกครับมันมีการเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป
เอา ครับ ครับ
ทำให้ความมั่นใจมันก็ตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยครับ
ครับ ครับ ก่อนที่จะเบรกกันนะครับ
ครับ
สรุปกันอีกที ขมวดให้สังคมเห็นประเด็นชัดๆคุณองอาจกำลังบอกกับสังคมว่าให้ย้อนกลับไปอ่านประวัติศาสตร์ปี 42 เกิดอะไรขึ้นกับหลวงพ่อกับวัดพระธรรมกาย เปลี่ยนจาก DSI เป็นเจ้าที่ตำรวจสมัยนั้นถูกไหมฮะแต่ว่าตัวละครกลับมาอีกครั้งคือหมอจากโรงพยาบาลตำรวจ เกรงว่าเหตุการณ์จะย้อนยุคจะซ้ำรอยในที่สุดหมอที่จัดโดย DSI จะให้ความเห็นว่าไหวและใช้อำนาจกฎหมายบังคับให้ต้องออกจากวัด อย่างนั้นใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วต้องยกอย่างนี้ผมต้องตอบอย่างนี้ครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับการกล่าวหาบุคคลที่ 3โรงพยาบาลตำรวจยกท่านไว้ก่อน
อย่างนั้นใช่ไหมครับ โอเคโอเค ครับ
เหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตผมกล่าวถึงเพราะนั่นคือบุคคลที่แตกต่างจากปัจจุบันแต่ผมกำลังจะบอกว่าวิธีการ
ครับ ครับ ครับ
ที่กำลังกระทำหรือการบริหารจัดการ
ครับ
ทำให้คณะศิษยานุศิษย์นั้นเกิดความกังวลใจ
กังวลใจ
โอเคไหมครับดังนั้นตอนนี้ต้องยกทั้ง
กังวลใจ เอา
เขาเรียกฮะแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจท่านด้วยเดี๋ยวท่านจะมาบอกว่าโอ้โหลูกศิษย์ทำไมว่าเหมารวมไม่ใช่ไม่จริงแต่เรากำลังยกให้เห็นว่า
ครับ ครับ กำลังบอกว่ากังวลใจ
กระบวนการบริการจัดการเนี่ยทำให้เกิดความกังวลใจครับ
โอเคโอเคค้างไว้ตรงนี้นะฮะ
ครับผม
ค้างไว้ตรงนี้นะฮะค้างไว้ตรงนี้นะฮะเอาเป็นว่าไม่รับความปรารถนา ที่คล้ายกับว่าดี ของ DSI ที่จะหาทางลงให้กับสถานการณ์นะครับ แต่ตรงเนี้ยจะรวมถึงการไม่ ไม่ตอบรับมติของแพทยสภาเรื่องที่จะส่งหมอผู้ใหญ่7คนเข้ามาตรวจอาการของหลวงพ่อในวัดด้วยหรือไม่เดี๋ยวในช่วงหน้าผมจะกลับมา
ขอบพระคุณครับ
ขอคำตอบนะฮะ
ครับผม
<laughs> ธรรมกายรายวันจริงๆพักสักครู่ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของ Face Time ค่ำคืนนี้ครับสนทนากับคุณองอาจกันต่อช่วงที่แล้วคุณองอาจบอกคณะศิษย์ไม่สบายใจกับความปรารถนาดีของ DSI ตั้งโต๊ะแถลงจับความได้ว่า ไม่ยอมรับหมอที่จะส่งมาโดย DSI คำถามต่อไปก็คือไอ้ความรู้สึกกังวลใจตรงนี้จะลามไปถึง เรื่องที่แพทยสภาจะส่งหมอผู้ใหญ่7คนมาตรวจอาการของหลวงพ่อถึงในวัดหรือไม่ ไปขอคำตอบจากคุณองอาจครับ เชิญครับ
ครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมกราบขอบพระคุณเลยนะครับสำหรับท่านแพทยสภา ถือว่าเป็นองค์กรผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นที่พึ่งให้กับคณะศิษยานุศิษย์
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคณะศิษยานุศิษย์ไปหาที่พึ่งนะครับอย่างที่คุณดนัยทราบตอนสมัยแรกๆไปขอความเป็นธรรมก็ไปที่ศูนย์ดำรงธรรม
ครับ ครับ
ไปขอความเห็นใจจากคสช.จากรัฐบาลจากผู้เกี่ยวข้อง
ครับ
ในกรณีของแพทยสภาเนี่ยผมได้เริ่มประเด็นไว้เมื่อตอนที่แล้วว่าจริงๆเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ DSI ไม่เชื่อถือ
ครับ
ในใบรับรองของแพทย์
ครับ
แพทย์ท่านก็ใช้สิทธิ์ของท่านเพื่อที่จะไปยืนยันโดยขอบุคคลกลางเข้ามาเพื่อที่จะตรวจอาการพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าอาพาธจริง
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เรื่องนี้แยกเป็น2ประเด็นนะครับ
ครับ
ประเด็นแรกนั้นในเรื่องใบรับรองแพทย์ท่านนายแพทย์ ที่เป็นนายก
เอาคุณหมอสมศักดิ์โล่เลขาครับ
คุณหมอสมศักดิ์แล้วกันนะครับ ท่านก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนชัดเจนว่าใบรับรองแพทย์เนี่ยใช้ได้
ครับ ครับ
คำว่าใช้ได้ก็คือเป็นจริงไม่เท็จอันนี้คือส่วนแรกก่อน
ครับ
แต่ส่วนที่2การบริหารจัดการด้านเอกสาร ตรงนี้ถ้ามีปัญหาก็ว่าตามกระบวนการไป
ครับ เป็นเรื่องของหน่วยงาน
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแพทย์มี3ท่านนะครับคุณดนัย ที่เข้าสู่กระบวนการนี้มีเพียง1 ท่าน
ครับ ครับ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นข้าราชการ
ครับ
ส่วนอีก2ท่านเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีปัญหาดังนั้นประเด็นแรกก่อนว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่ออาพาธจริงตอนนี้เริ่มชัดเจนแล้วอันนี้ประเด็นที่1ก่อนนะครับในส่วนของใบรับรองแพทย์
ครับ ครับ
กับส่วนที่2เนี่ยนะครับที่ท่านบอกว่าจะเข้ามา ให้การ
ผมแย้งนิดหนึ่งนะครับเท่าที่อ่านคำให้สัมภาษณ์ของคุณหมอสมศักดิ์หลายเที่ยวนะครับ
ครับผม ครับ
จับประเด็นได้ว่าหมอสามารถออกใบรับรองแพทย์ได้เอง ไม่ต้องอ้างอิงต้นสังกัดก็ยังได้ แต่ที่กลายเป็นปัญหาขึ้นมาก็คือไปอ้างอิงต้นสังกัด ทีนี้ผอ.โรงพยาบาลต้นสังกัดที่ถูกอ้างอิงนั้นเขาบอกไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องของทางหน่วยงาน ถูกไหมฮะ
ครับ
มีสิทธิ์ออกใบรับรองแพทย์แต่สาระในใบรับรองนั้น ต้องรอพิสูจน์ผมเข้าใจว่าประเด็นจะเป็นดังนี้นะครับ
แต่สำหรับมุมของผมนะครับในส่วนของคณะแพทย์เนี่ยนะครับท่านมาตรวจจริง
ครับ
นะครับท่านก็ออกความเห็น
ครับ
ในฐานะแพทย์ที่มีจรรยาบรรณ
ครับ
ดังนั้นผู้ที่เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบจริงก็มีแค่ท่านเดียวเท่านั้นเอง
ครับครับ
ดังนั้นผมเชื่อมั่นในแพทย์ที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ว่าหลวงพ่อท่านอาพาธจริงตามคำวินิจฉัยหรือคำรับรองของแพทย์อันนี้ประเด็นแรกก่อน
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ประเด็นเรื่องการบริหารจัดการทางด้านเอกสารก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของหน่วยงาน
นะครับ ในส่วนของท่านที่ท่านได้มีเมตตา
ครับ
จากที่คณะแพทย์ได้ร้องขอให้ท่านได้โปรดเข้ามา ตรวจอาการพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าอาพาธจริง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยอยากจะสื่อสารว่ากระบวนการก็ยังคงต้องมีไปตามขั้นตอน
ครับ
ท่านก็คงต้องมีการเลือกแพทย์มีการประสานงานกับแพทย์ที่ไปตรวจอาการเป็นแพทย์ของหลวงพ่อครับเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
สรุปในประเด็นนี้
ครับ ครับ
ในส่วนนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสสอบถามพูดคุยนะครับ
ครับ
ตรงนี้เมื่อมีเรื่องที่ชัดเจนเข้ามาเป็นลายลักษณ์อักษรหรือเป็นทางการตรงนี้ก็ต้องนำเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านทราบเพราะตรงนี้แม้แพทยสภาก็ได้บอกไว้ว่าก็อยู่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านด้วย
ครับ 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 อยู่ที่หลวงพ่อจะว่าอย่างไร
และยังไม่จบแค่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ในส่วนของผล ที่ตรวจก็อยู่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพราะเป็นสิทธิ์
ครับ
ของผู้ป่วยเช่นเดียวกัน
ครับ
ว่าท่านนั้นจะมีความเห็นว่าอย่างไรในการเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชนดังนั้นตรงนี้ยังมีกระบวนการอยู่
ครับ ครับ โอเค
ครับผม
ไปทีละช็อตก่อนเอาช็อตแรกกันนะครับคำถามแรกเลย
ครับ
เมื่อแพทยสภาเนี่ยบอกว่าจะส่งหมอผู้ใหญ่สัก7คนด้วยกันนะครับจากหลากหลายสาขานะครับ เข้ามาตรวจอาการของหลวงพ่อในวัดตรงนี้รับกันหรือไม่เอากันตรงนี้ก่อนเรื่องหมอจากโรงพยาบาลตำรวจที่จะส่งโดย DSI เราไม่รับอยู่แล้วแต่หมอที่จะส่งโดยแพทยสภาเรารับไหมช็อตนี้ก่อนรับไม่รับ
คุณดนัยครับผมอยากจะขอพูดในฐานะศิษย์จากใจจริงๆนะครับ
อ่ะสิทธิ์ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแพทย์ผู้ตรวจรักษาอาการท่านไปร้องที่แพทยสภาเพราะต้องการพิสูจน์ว่า
ครับ ครับ ครับ
ใบรับรองแพทย์ของท่านนั้นเป็นจริงและบริสุทธิ์
ครับ ครับ
เรื่องนี้คณะศิษย์เนี่ยไม่ได้ไปร่วมไปดำเนินการใดๆดังนั้นตอนนี้ที่ผมพยายามแยกประเด็นไงครับว่า
ครับ ครับ
ในเมื่อใบรับรองแพทย์เนี่ยถ้าเกิดรู้ว่าหลวงพ่อป่วยจริงไม่เป็นเท็จแล้ว
ครับ
ในประเด็นกระบวนการที่จะมีอะไรจากนี้ไปเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีการนำเรื่องเข้ามาที่วัดอย่างชัดเจนนำเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อและผู้ตัดสินใจก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อร่วมกับคณะแพทย์
ครับ ครับ เอาเป็นว่าในชั้นนี้คุณองอาจก็คงตอบไม่ได้เข้าใจและเห็นใจ
แต่ว่าถามว่าในความรู้สึกผมผมกราบขอบพระคุณแพทยสภา
ครับ
ที่ท่านได้มีเมตตา และเป็นที่พึ่งให้กับคณะศิษย์ส่วนจากนี้ไปอะไรที่เหมาะสมผมเชื่อมั่นในวงการแพทยสภา
ครับ ครับ ครับ
ในพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าสุดท้ายแล้วก็จะนำไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับ สุดท้ายอยู่ที่หลวงพ่อแหละจะโอเคไหมประมาณนั้นนะครับ
ครับ ใช่ครับ
จะโอเคกับหมอที่ส่งมาโดยแพทยสภาหรือไม่ประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าไม่โอเคจบ
มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับดังนั้นผมมองว่าตรงนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปและกระบวนการนี้มันไม่ใช่วันสองวันนี้มันก็ยังต้องมีกระบวนการในการพิจารณาแม้แพทยสภาท่านก็บอกว่าต้องมีเข้าประชุมใหญ่อีก
ครับ วันที่ 9 สัปดาห์หน้า
วันที่ 9 อีกมันยังมีอีกหลายๆขั้นตอนที่ ผมเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวสื่อมวลชนก็ต้องเกาะติดเหตุการณ์นี้แต่ผมต้องเรียนเน้นย้ำว่าตอนนี้นะครับคณะศิษยานุศิษย์รู้สึกชื่นใจขึ้นนะครับนั่งสมาธินี่รู้สึกเป็นสมาธิมากขึ้นเพราะตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ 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 ครับ
ท่านก็มีเมตตา
ครับ
นะครับให้ความห่วงใย
ครับ
ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยตั้งแต่ท่านแพทยสภาหรือหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายท่านก็ห่วงใยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดขึ้นภายในวัดพระธรรมกาย
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้คณะศิษย์น้อมรับแม้กระทั่งบางส่วนที่ทำให้ท่านไม่สบายใจ
ครับ ครับ
เช่นมีรถไปจอดขวางประตูมีสิ่งกีดขวางต่างๆที่จะเอื้อต่อการรักษาความปลอดภัยตอนนี้เราก็เอาออกแล้วก็พยายามทำให้สถานการณ์ที่อยู่ที่นี่เนี่ยสงบที่สุดเพื่อน้อมรับกับความเมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านได้ให้คำแนะนำมาครับ
อืม ครับ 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 ก็หวังลึกๆกันนะครับว่าสถานการณ์มันจะมีทางลงแต่ว่าจะลงกันได้หรือไม่อย่างไรก็ แล้วแต่
ผมยืนยันครับว่าคณะศิษยานุศิษย์นั้นถ้าทุกอย่างในเชิงกฎหมายเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมน้อมรับครับ
ครับ อือหือ อือหือ
แต่ขอให้
แต่ในที่สุดแต่ในที่สุด
ชอบด้วยกฎหมายและต้องเป็นธรรมนะครับ
แต่ในที่สุดก็อยู่ที่หลวงพ่อแหละ
จริงๆหลวงพ่อท่าน ปกติแล้วนะครับท่านจะเป็นพระที่ชอบการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
ครับ
ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ถึงท่านด้วยซ้ำไป
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ดูแลรอบข้างผมว่าจะเป็นจุดแรกที่จะพิจารณาว่าสิ่งไหนที่เหมาะสมที่สุดแต่ก็ขอยืนยันอีกครั้งว่าวัดพระธรรมกายแม้ศิษยานุศิษย์ทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่เป็นคนที่อยากจะดำรงตนอยู่เหนือกฎหมายหรือสร้างความวุ่นวายหรือว่าไม่เคารพในกฎหมายครับ
ครับครับ ครับครับในที่สุดเข้าใจว่าจะรับหรือไม่รับความปรารถนาดีจากแพทยสภา คนที่มีบทบาทจริงๆก็น่าจะเป็นหมอประจำตัว ซึ่งใกล้ชิดแล้วก็รู้สภาพที่สุด และ น่าจะเป็นท่านทัตตชีโวใช่ไหมฮะ รองเจ้าอาวาส
ก็ตรง
ที่น่าจะมีส่วนในการตัดสินใจ
ในกระบวนการนี้ก็เป็นเรื่องของวัดแล้วก็เรื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
นะฮะโอเคคำถามสุดท้ายครับ เขาแปลกใจกันคือ หลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสอาพาธถูกไหมฮะ ปกติเขาก็จะมอบหมายให้รองเจ้าอาวาสในกรณีวัดพระธรรมกายก็คือท่านทัตตะ ต้องเป็นคนบริหารจัดการวัดแทนแต่ทำไมทราบว่าข้ามไปที่พระสุธรรมมันอย่างไรครับ
จริงๆข้อมูลนี้คลาดเคลื่อนและไม่เป็นจริงครับ
อย่างไรครับ
แท้จริงแล้วเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยตั้งแต่ที่ท่านอาพาธและท่านก็เป็นผู้มีอัธยาศัยปลีกวิเวกก็คือไม่ค่อยชอบมาบริหารจัดการหรือพบกับผู้คนมากมาย
ครับ ครับ ครับ
มาพบพวกเราก็เป็นครูสอนสมาธิ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยท่านจึงได้ขอพัก จากตำแหน่งการปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ได้มอบหมายภารกิจนี้ให้พระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์หรือว่าหลวงพ่อทัตตชีโว
ครับ ครับ อ๋อหลวงพ่อทัตตชีโว
เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนมา 15 ปีแล้วครับ
อ้าวแล้วชื่อของพระสุธรรมมาอย่างไรครับ
พระอาจารย์สุธรรมโมเป็นพระอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ต่างประเทศที่โอเชียเนียครับ
อ๋อครับ
ในยุคหนึ่งท่านก็ได้รับหน้าที่นี้เมื่อคราวก่อนแต่จริงๆแล้วการพักจากตำแหน่งเนี่ยนะครับก็ต้องมีการทำจดหมายลาพัก
ครับ ครับ
กับเจ้าคณะผู้ปกครองก็สามารถมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ โอเค
ชื่อได้ตลอดเวลาแต่ยืนยันว่าตลอด
โอเค
15 ปีเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่านปฏิบัติหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อในฐานะเจ้าวาดครับ
โอเค โอเคโอเค เอาละครับก็น่าจะครบนะฮะ
ครับ
เอาละครับที่เหลือหลังจากนี้อยู่ที่ หลวงพ่อเองแล้วล่ะนะครับจะตัดสินใจอย่างไร
แต่ว่าคุณดนัยครับประเด็นนี้อยากจะขอสักนิดหนึ่งเป็นความเป็นธรรมให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านด้วย
ครับ ครับครับ
ตอนนี้หมายจับที่ออกมาแล้วมีผลอยู่ตอนนี้นะครับเป็นหมายจับที่เกิดขึ้นจากหมายเรียก
ครับ ครับ
หมายเรียกที่ท่านไม่สามารถไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ได้ด้วยอาการอาพาธและแพทย์แนะนำให้เดินทางไปดังนั้นท่านยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ
ครับ ครับครับครับ โอเคโอเค
ท่านที่พยายามจะเอาประเด็นว่าท่านเป็นจำเลยแล้วก็ไปขอให้พักจากตำแหน่งตรงนี้ถือว่าไม่ประสงค์ดีแล้วบิดเบือนข้อมูลผมขอโอกาสนี้ได้ชี้แจงด้วยครับ
โอเค โอเค โอเคได้ได้ได้ขอบคุณมากครับคุณองอาจครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วครับคุณผู้ชม มันน่าจะมีทางลงของสถานการณ์นะ แพทยสภาเอื้อมมือเข้ามาแล้ว แต่จะอย่างไรก็แล้วแต่ก็อยู่ที่หลวงพ่อแหละ วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีฮะ